ณ โรงครัวมหาทานบารมี เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย คณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย <coughs> ได้ส่งมอบถุงยังชีพ แก่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมร้อยเอ็ดรวม แปดร้อย ชุด เพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และร้อยเอ็ด ซึ่งมีเกษตรกรได้รับผลกระทบ นาข้าวถูกน้ำท่วมขัง ทำให้ได้รับความเดือดร้อนในหลายพื้นที่ โดยถุงยางชีพจะนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยในครั้งนี้ ทุกถุงเต็มไปด้วยความห่วงใยจากพุทธบริษัทสีทั่วโลก พร้อมทั้งเป็นกำลังใจให้ทุกคน ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้ได้โดยเร็ววันค่ะ ด้านพระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายกล่าวว่า ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ได้มอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยส่งมอบผ่านประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดแล้ว สิบหก จังหวัด ได้แก่ นครสวรรค์ กำแพงเพชร ลพบุรี สุโขทัย ชัยภูมิ นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา ขอนแก่น ตาก สิงห์บุรี ชัยนาท สระบุรี จันทบุรี มหาสารคาม กาฬสินธุ์ และร้อยเอ็ด รวม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ชุดค่ะ